ศาลา13รถมือสาม ก่อนที่จะเริ่มเรื่อง ต้องขอแนะนำตัวกับเรา ฉันชื่อแอน ปัจจุบันเป็นนักศึกษา เรียนไปด้วยช่วยงานที่บ้านไปด้วย และนี่คือครั้งแรก ที่แอนส่งเรื่องราวสยองขวัญมาให้กับทางศาลา13โดยเรื่องนี้ ผ่านมาประมาณเกือบ3 ปีแล้ว เกี่ยวข้องกับพี่จอย ซึ่งเป็นพี่สาวแท้ๆของแอนโดยตรง ด้วยความที่พี่จอยแกเป็นแม่ค้าออนไลน์ ขายประเภทหมูกระจก น้ำพริกกากหมู และขายค่อนข้างดี พี่จอยจึงต้องออกไปส่งของให้กับลูกค้าอยู่แทบทุกวัน มีทั้งแบบไปส่งในตัวเมือง รวมถึงต้องจัดส่งเป็นพัสดุให้ลูกค้าตามต่างจังหวัด และเพื่อความสะดวกในการจัดส่ง ตอนนั้นพี่จอยจึงเริ่มมองหารถมือสองสภาพดีไว้ใช้สักคัน ทำให้ทางลุงชม พี่ชายแท้ๆของแม่ เสนอขายรถของแกให้กับพี่จอยในทันที รถคันนี้เป็นสีขาว เป็นรถญี่ปุ่น ซึ่งรถถูกเปลี่ยนมาหลายมือแล้ว พี่สาวของแอน ก็ซื้อมาเป็นมือที่3ต่อจากลุงชม โดยลุงชมได้ขายให้ในราคาที่แสนถูก พี่จอยบอกว่า ถ้าไปดูแล้วถูกใจ จะยอมเอาเงินเก็บที่มี ซื้อต่อลุงในทันที ในวันที่ไปดูรถที่บ้านของลุง เราไปกันทั้งหมด4 คน มีฉัน พ่อแม่และพี่จอย ส่วนป้องพี่ชายอีกคนไม่สะดวก เพราะเขาลางานไม่ได้ แต่พ่อก็พอจะดูเรื่องเครื่องยนต์เป็นอยู่ พอเราไปถึง ลุงชมก็คุยว่าใหม่มาก ที่ขายเพราะว่าอยากได้คันใหม่มาแทน แล้วลุงก็ลดราคาให้อีก ตอนนั้นดีใจมาก ลุงคงเห็นว่าเป็นหลาน และก็คงไม่อยากจอดทิ้งไว้ให้เปล่าประโยชน์ด้วย ตอนที่พ่อเช็คสภาพเครื่องยนต์ พ่อบอกว่าสภาพดีเลย ส่วนสีรถมีรอยขนแมวนิดหน่อย ลุงชมการันตีว่าเป็นรถบ้าน เอาออกมาใช้แค่ไปซื้อของระแวกบ้าน แต่จุดที่ผิดสังเกตสำหรับแอน ก็คือกลิ่นฝุ่นในตัวรถ มันค่อนข้างเหม็นอับมาก ฝุ่นหนาเตอะ ทำให้รู้สึกว่า ลุงชมบอกไม่หมด แกเหมือนไม่ได้เอารถคันนี้ออกไปใช้งานนานมากแล้ว เหมือนว่าลุงก็แค่ปัดฝุ่นนอกรถ ก่อนที่เราจะมาดูรถ แต่พี่จอยโอเค ชอบคันนี้ แอนก็ตามใจ เพราะว่ามันเป็นเงินน้ำพักน้ำแรงของพี่ พี่จอยจึงตกลงซื้อรถต่อจากลุงชมในทันที หลังจากนั้นก็ไปทำสัญญา โอนขายรถกัน และวันแรกที่ได้รถมา ก็เอาไปเข้าศูนย์ล้างรถก่อนเสียหน่อย และด้วยความที่อยากรักษาสีรถด้วยวันนั้น ก็เอาเข้าศูนย์เคลือบแก้วด้วย ซึ่งทางศูนย์ก็บอกว่า ต้องทิ้งรถไว้ แล้ววันพรุ่งนี้ช่วงเย็นถึงจะเสร็จ เพราะทางร้านทำตามคิว พอถึงวันมารับรถ ด้วยความที่แอนยังไม่กลับมาจากมหาลัย พี่จอยจึงต้องเรียกวินไปส่งเอารถที่ศูนย์เอง ซึ่งพี่จอยเล่าให้ฟังที่หลังว่า ตอนที่พี่จอยไปรับรถคันนั้น คนในนั้นมองพี่จอยเป็นตาเดียว พี่จอยรู้สึกไม่พอใจ จึงจ้องกลับไป ทำให้บรรดาคนที่มอง หลบสายตาของพี่จอย แต่พอพี่จอยเลิกจ้อง ก็รู้สึกได้ว่า พวกเขาแอบมองเป็นพักๆและพอกำลังจะกลับ ก็มีผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่ง เดินเข้ามาถามพี่จอย ซื้อมือสองมาใช่ไหมครับ อ๋อค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ เห็นพนักงานหันมามองกัน เปล่าครับ เราเคยไปให้พระเจิมหรือยังครับ ยังเลยค่ะ คือผมเองก็ใช้รถมือสองอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ายังไงคุณเอาไปให้พระท่าน รดน้ำมนต์ไว้ก็ดีนะครับ พอพี่จอยถามกลับ ช่างกลับตอบว่าไม่มีอะไร ที่ถามเพราะว่าตัวช่างเอง ก็ใช้รถมือสองอยู่เหมือนกัน พี่จอยได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ แต่ไม่ได้มากพอเท่ากับความตื่นเต้น ที่ตอนนี้มีรถยนต์เป็นของตัวเอง ในคืนแรกที่เอารถจอดบ้าน ปรากฏว่าตอนที่นอน ช่วงประมาณตี 2เสียงสัญญาณการขโมยก็เกิดดังขึ้น มันดังแบบแปลกๆคือลักษณะดังแล้วหยุดไป สักพักหนึ่งก็ดังต่ออีก ตอนนั้นทุกคนในบ้านเราต่างตื่นกันหมดเลย เพราะเสียงค่อนข้างดัง แต่สิ่งแรกที่พี่จอยทำคือ เปิดสวิตช์ไฟทั้งหมด2จุด คือโคมไฟหน้ารั้วบ้าน จุดต่อมาคือไฟที่โรงจอดรถ ซึ่งโรงจอดรถจะอยู่หน้าบ้านเลยเหมือนกัน จากนั้นแอน พี่จอย และแม่ ก็แง้มม่านมาสังเกตการ เราสามคนไม่เห็นอะไรที่ผิดปกติ แต่ตอนนั้นเห็นพ่อกับพี่ป้อง เดินลงไปดูที่รถแล้ว เราเลยรีบวิ่งไปดูด้านล่าง เพราะกลัวว่าจะเป็นโจรจริงๆจะได้ช่วยกัน แต่ปรากฏว่าพอเดินเข้าไปหา ก็ไม่เจออะไร คราวนี้ ก็เลยกลับเข้ามาในบ้าน เราคุยกันว่าจะลองเปิดไฟทิ้งไว้ จากนั้นพี่ป้อง ก็รีบไปดูกล้องวงจรปิด ว่ามีใครเข้ามางัดรถหรือเปล่า ปรากฏว่าเห็นรถของพี่จอย มันร้องเองเป็นระยะ ไม่มีใครทำให้มันร้องทั้งนั้น เดาว่าระบบมันมีปัญหาเอง สักพักพวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอน แต่พี่ป้องกับพ่อ ตัดสินใจนอนที่โซฟา ก็ไม่เจออะไร พอเวลาผ่านไปจนกระทั่งตี 3เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆคือเสียงดังยาวมาก จนมันผิดสังเกต ตอนนั้นแอนไม่รู้นะว่าคนในบ้านจะรู้สึกตื่นไหม แต่ใจของแอน มันรู้สึกกลัวมาก เพราะแถวบ้านไม่ได้ยินเสียงหมาหอนมานานมากแล้ว หลังจากคิดได้ไม่ถึง3 นาที จู่ๆสัญญาณการขโมย มันก็ดังขึ้นอีกครั้ง พ่อกับพี่ปองจึงรีบออกมาดู ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าไม่เห็นอะไรทั้งนั้น คราวนี้พ่อก็เลยบอกว่าให้พี่จอย ปลดล็อกสัญญาณให้ พ่อกับพี่ปองได้เข้าไปสำรวจในรถดู แต่ตัวแอนกับแม่ เราสองคนไม่ได้ลงไปดู เพียงมองดูจากด้านบน สักพักแอนเห็นว่ามีเงาดำคล้ายร่างคน นั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับ ลักษณะคล้ายๆผู้หญิง จังหวะที่แอนจ้องแบบไม่ละสายตา ทุกคนเชื่อไหมครับว่า เงาเงานั้น จู่ๆก็หันหน้ามาจ้องหน้าแอน และเหมือนเขายิ้มให้ด้วย เพราะตอนนั้นแอนเห็นว่ากลายเป็นใบหน้าหญิงวัยกลางคน คือความรู้สึกเหมือนว่าเขารู้แหละ ว่าแอนจ้อง แน่นอนว่าคงไม่ใช่คน และพอแอนเห็นว่าเขาหันมามอง แอนรีบย่อตัวลง และเอามือดึงแม่ให้ย่อตัวลงตามด้วย จังหวะนั้นเองแม่ก็ตกใจ เพราะมันเห็นตรงกัน ตอนนั้นเรากอดกันตัวกลมเลย คือกลัวมาก แอนไม่กล้าแม้แต่จะมองดูว่า ผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ไหม แต่แม่ก็ใจดีสู้เสือ แม่สู้มาก ค่อยๆเลื่อนหัวขึ้นไปมองที่ตรงขอบหน้าต่าง เห็นว่าเงานั้น มันยังคงมองมาอยู่ แต่คราวนี้ไม่เห็นว่าเขาทำหน้ายังไง เพราะเห็นเป็นแค่เพียงเงาดำเท่านั้น แต่ไม่มีใครเห็นว่าเป็นผู้หญิงในรถเลย นอกจากเรา แม่รีบตะโกนบอกพ่อให้ออกมาจากตรงนั้น พอพ่อปิดประตูรถ แม่เห็นจังๆเลยว่า พอปิดรถ เงานั้นก็หายวับไปกับตา ใจตอนนั้นแอบโล่งใจขึ้นมาหน่อย ซึ่งคืนนั้นแม่ไม่ยอมให้แอน เอาเรื่องไปเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะกลัวพี่จอยจะกลัว พอคืนนั้นผ่านไป รุ่งเช้ามา คุณลุงคุณป้าที่อยู่บ้านฝั่งตรงข้าม ทั้งคู่ก็เอาผลไม้มาให้ และถามไทยว่า เมื่อคืนรถสัญญาณเสียหรือเปล่า พ่อก็ตอบไปว่าเป็นอย่างนั้น ก็ขอโทษขอโพยเพื่อนบ้าน ที่ทำให้ต้องตื่นกลางดึก จากนั้นคุณป้าก็ถามแบบแซวๆว่า เห็นแม่มานอนอยู่บนรถ แม่คุณตุ๊ก เขาเห่อรถใหม่ถึงขนาดนั้น มานั่งเล่นในรถเลยนะ รถใหม่สวยดีนะ อะไรนะครับ ไม่น่าจะใช่นะพี่ พอตุ๊กเขาอ่ะก็นอนอยู่บนบ้านทั้งคืนเลยครับ อ้าวจริงๆเหรอ แต่ป้าเห็นผมยาวๆนอนอยู่ ก็คุยกับลุงเลยว่า ทำไมถึงมานอนบนรถแบบนั้น พ่อก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แม่ฟัง แม่จึงเล่าเรื่องที่เห็นผู้หญิงในรถให้พ่อฟังบ้าง แต่กำชับว่าอย่าเล่าให้พี่จอยฟัง เพราะเดี๋ยวพี่จอยจะกลัว พ่อบอกว่าจะโทรไปหาลุงชม แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวโทรไปถามเอง เพราะกลัวพ่อจะมีปากเสียงกับพี่ชาย พอพี่จอยตื่น แม่ก็ชวนพี่จอยไปวัด แต่พี่จอยยังไม่ว่างไป เพราะวันนั้นต้องทำของไปส่งให้ลูกค้า ซึ่งออเดอร์มีค่อนข้างเยอะ ส่วนวันนั้นแอน ก็มีเรียนตั้งแต่เช้า ก็เลยไม่ได้อยู่ช่วยพี่ แต่พอแอนกลับมาจากเรียน ตอนนั้นจำได้ว่าเวลาเกือบ1 ทุ่ม กลับมาถึงบ้าน แม่บอกว่ายังไม่เห็นพี่จอยกลับมาเลย พี่ป้องก็เลิกงานนานแล้ว ก็ยังไม่กลับมาเหมือนกัน แต่สักพักพี่ป้องก็ติดต่อกลับมา บอกว่าตอนนี้ขับรถตามหาพี่จอยอยู่ ผมขับรถตามหาน้องนานแล้วนะครับพ่อ ไม่เจอน้องเลย จะทำยังไงดี ตอนนั้นพี่ป้องบอกว่าพี่จอยติดต่อมาแล้วบอกว่า ช่วยมารับจอยกลับบ้านทีได้ไหม ตอนนี้จอยโดนผีหลอก เป็นผีผู้หญิง เขานั่งอยู่ในรถ เอาแต่หัวเราะ พี่จอยเล่าทั้งน้ำตาว่า ตอนนี้จอดรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งใกล้กับหน้ามหาวิทยาลัยที่แอนเรียน แต่พอพี่ปองขับรถไปถึง หายังไงก็หาไม่เจอ ทั้งที่พี่จอยส่ง location มาให้ว่าอยู่ตรงไหน พอแม่ได้ยินที่พี่ปองเล่า ก็รีบติดต่อหาลุงชมทันที ว่ารถที่ขายให้พี่จอย มันมีอะไรหรือเปล่า ทีแรกลุงชมก็ปากแข็ง แต่พอพี่ป้องโทรหาอีกว่ายังไม่เจอพี่จอยเลย ลุงชมก็ตกใจ ถามมาตอนนี้จอยบอกจอดรถอยู่ตรงไหน พอลุงชมรู้ ก็รีบขับรถออกไปตามหาพี่จอย ซึ่งพ่อก็ได้พาฉันกับแม่ออกไปด้วย พอถึง location ที่ให้ไว้ ลุงชมก็โทรหาจอยบ้าง พอพี่จอยรับสาย ลุงก็บอกว่าให้พูดตามลุง ป้าพิมพ์ค่ะ หนูเป็นหลานของลุงชมค่ะ คุณป้าเมตตาหนูด้วย ลุงชมมาตามหนูแล้ว จากนั้นวิญญาณตนนั้น ก็กรีดร้องเอาแต่บอกว่า พี่ไม่อยากเป็นฉันแล้วหรือไง เหมือนว่าลุงชมก็ได้ยินวิญญาณตนนั้นพูดว่าอะไร ลุงชมจึงนำเอาตะกรุดออกมา แล้วว่าคาถาอะไรไม่รู้ จากนั้นลุงก็เดินวนไปวนมาอยู่บนฟุตบาทจุดหนึ่ง สักพักเหมือนว่าพี่ปองก็มองเห็นรถของพี่จอย ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาลัย ตอนนั้นพวกเราก็รีบวิ่งข้ามไปหาพี่จอยในทันที แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆก็มีเสียงคนตะโกนโวยวายว่า รถชนรถชน พอเราหันไปดู เห็นว่าลุงชมนอนนิ่งไปแล้ว จากนั้นก็มีรถพยาบาลมารับตัวลุงชมไป ปรากฏว่าลุงไม่ถึงแก่ชีวิต นับว่าโชคยังดี แต่กระดูกขาหัวเข่าหัก ก็ต้องเข้าเฝือกนอนโรงพยาบาลอยู่นาน ส่วนคืนนั้นพี่ปองเป็นคนขับรถกลับบ้าน พอถึงบ้านพี่จอยก็เล่าให้ฟังว่าเจออะไรมาบ้าง ในขณะขับรถออกมาจากซอย ตอนที่มาส่งน้ำพริกให้ลูกค้า จู่ๆพี่จอยก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดขึ้นมาว่า ไปส่งฉันที่บ้านด้วยสิ พี่จอยตกใจมาก รู้เลยว่าเสียงอยู่บนรถนี่แหละ สักพักก็พูดขึ้นมาอีกว่า บอกให้ไปส่งไม่ได้ยินเหรอ จากนั้นก็ปรากฏเป็นร่างผู้หญิงวัยกลางคน ที่หน้าตาสวย พี่จอยบอกดูรู้เลยว่าเป็นคนมีอายุมาก ที่ดูแลตัวเองดีแล้วร่างนั้นสวมชุดสีชมพูอ่อนๆนั่งอยู่ข้างเบาะคนขับ พี่จอยตกใจมาก คือเหมือนคนจะวูบเลย แต่เขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า จะไปส่งที่เดิม หรือจะนอนตายอยู่บนรถด้วยกัน พี่จอยปากสั่นเลย พยายามตั้งสติ สื่อสารออกไปว่า บ้านคุณอยู่ไหน สิ่งที่อีกฝ่ายตอบกลับมา มันไปตรงกับบ้านลุงชม ตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไง ผู้หญิงคนนั้นก็เลยใช้มือทั้งสองข้าง จับมือของพี่จอยไว้ ให้หมุนพวงมาลัยเลี้ยววนอยู่ตรงยูเทิร์นอยู่ 3 4 5 รอบ จนมาจอดอยู่ที่หน้ามหาลัย วิญญาณตนนั้นก็หัวเราะอย่างเดียว พี่จอยร้องไห้ พยายามโทรหาพี่ป้องให้มารับ พอพี่ป้องมาถึง ก็ต่างคนต่างมองไม่เห็นกัน เพราะถูกวิญญาณตนนั้นบังตาไม่ให้เห็นกัน แต่พอลุงชมโทรมา เขาก็โมโหและเบี่ยงเบนไปเล่นงานลุงชมแทน แต่ทำอย่างไรก็ไม่รู้ ลุงชมถึงได้ถูกรถชน ตอนนี้ลุงชมบอกว่าแค่มีอะไรมาตัดหน้า โชคยังดีที่เป็นแค่รถมอเตอร์ไซค์ และมายังไม่แรงเท่าไหร่ ไม่งั้นลุงชมอาจจะไม่รอด ซึ่งความหวีดหลอนยังไม่จบนะ เพราะคืนนั้นพี่ป้องลงมาข้างล่าง ก็ยังมีความกลัวว่ารถผีสิ่งนี้ จะทำอะไรพวกเราอีกหรือเปล่า พี่ป้องจึงแงม่านหน้าต่างออกมาดู ว่ารถมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทำให้เห็นว่าผีตนนั้น รู้ว่าใครมองมา ถึงได้กระโดดไปนั่งอยู่บนหลังคารถ แล้วแกว่งขาไปมาแบบกระแทกส้นเท้าให้เกิดเสียงดัง จนคราวนี้สัญญาณการขโมยดังดันเลย พี่ป้องก็เลยถึงบางอ้อว่า วันแรกสัญญาณรถมันออกเองได้ยังไง หลังจากที่ลุงหายดี ลุงชมก็บอกให้พวกเราไปหาที่บ้าน บอกให้เอารถคันที่ซื้อมาด้วย จากนั้นเรื่องทุกอย่างก็ถูกเฉลย ลุงชมบอกว่า ขอให้เก็บเป็นความลับ ถึงแม้วันนี้จะเป็นป้านิ่มภรรยาที่เสียไปแล้วก็ตาม โดยก่อนที่ภรรยาลุงจะเสียชีวิต ลุงแอบคบกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งอายุมากแล้ว แต่ดูแลตัวเองดีมาก จะเรียกว่าเมียลับๆก็คงไม่ผิด ลุงซื้อรถมือสองให้เธอ แต่ยังไม่ทันได้โอนชื่อ เธอก็เสียชีวิตจากโรคประจำตัวซะก่อน ซึ่งมารู้ทีหลังว่าเธอเป็นลูคีเมีย ตอนที่เสียไป คือตอนที่นั่งรอลุงซื้อของในรถคันนี้ และจู่ๆก็จากไปแบบกระทันหัน เรื่องนี้ปานิมไม่เคยรู้ ก่อนตายก็ไม่รู้ ซึ่งลุงเอารถมาจอดทิ้งไว้ มีหลายครั้งนะ ที่เห็นว่าเขานั่งอยู่ในรถ เคาะกระจกรถเรียกให้เปิดประตูจะลงไปนอนด้วยก็บ่อย ลุงไม่รู้ว่าพี่จอยที่ไม่เกี่ยวข้อง จะต้องมาโดนหลอกไปด้วย ไม่อย่างนั้นก็คงเอาไปขายให้คนอื่นแทน สุดท้ายลุงก็ยอมเอาเงินคืนพี่จอย เพราะว่าสงสารหลาน แล้วปัจจุบันรถคันนี้ ยังจอดอยู่ที่บ้านของลุงชมอย่างเดิม และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้